มันสิเป็นจั่งใด <laughs> เอาแบบนี้แหละพี่น้อง เอาแกะแล้วก็เบิ่งนำกันสุกบ่สุกได้สุกอยู่ดอกจนเอ้อแม่นหยังพี่น้อง เอาเบิ่งพี่น้องโอ้ยปานเปิดพระอบ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สุขุสุขคนนะครับ พบพ้อกับผมจ่ากวางคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้เอาหมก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 ปลากดพี่น้อง <laughs> กินบอกหมกปลากดมีตั้งแต่แม่ไข่ทั้งนั้นเลยพี่น้องครับ จ่ากวางเอาหมกเดียวเลยพี่น้องมันจังบ่ต้องแยกแยะหลายอย่างเนาะแกะเบิ่งนำกันนี่แหละครับ มันสิเป็นจังได <laughs> เอาแบบนี้แหละพี่น้อง เอาแกะแล้วก็เบิ่งนำกันสุกบ่สุกได้สุกอยู่ดอกจนเอ้อแม่นหยังพี่น้อง เอาเบิ่งพี่น้องโอ้ยปานเปิดพระอบ สุกครับพี่น้องสุกสุกสุกโอ้เป็นจังไดครับพูนปาดพี่น้องเอ้ยเอาสีสันเข้าไป เอามันหยังบาดนี้ <laughs> ฝนฝนย่อยบ่ฝนจากต้นกล้วยเนาะพี่น้อง เอาเสาให้น้องๆบัดว่าเสากับปอกปอกไปเนี่ยเนาะเอาโดดใส่น้ำเอาเบิ่ง <laughs> เอาวางเอาขึ้นมาเอาเขียวผสมกันไปมาพี่น้องปลากดแม่ไข่จ่ากวางว่าแม่ไข่เบิ่งพูดไข่เต็มท้องเลยแซ่บๆเหมือนกันกับจ่ากวางพี่น้องเลยนำไข่ก่อนโอ้อืมเดี๋ยวหาวิธีก่อนมันคือทรงหอนๆปลาน้ำจืดเนื้อแก่นๆมันต้องปลากดนี่ครับเขาเอิ้นปลากดหยังปลากดคลองกดคลองปลากดนะ บ่แม่นปลากดคังแน่นอนครับ ฮ้อนจังเด้พี่น้องยึกยักยึกยักอยู่ อืม สมุนไพร เบิ่ง พี่น้องปลากด หืม เนื้อมันสิแน่นๆ ต้มกะแซ่บเบิดแล้วนั่นพี่น้อง เห็นโซไปแล้วกลมอ่ะ เดินดับเดินดับมา พุ่น ไข่ แบบนี้ คนตรวจตรวจ เอา ต้มยำเนาะพี่น้อง แม่นคักขนาด อืม มันมาอยู่ซื้อต้นกล้วยพอดีพี่น้อง มา อืม เป็นไข่อย่างเดียวโอ้ ฮ้อนนะพี่น้อง เอาพี่น้องครับ พอไปซ้ำนี่เนาะพี่น้องหมกปลากดปลากดคล้องพี่น้องปลากดคล้องปลากดหน้าบ้านเฮานี่แหละ นะครับเอามาฝากพี่ตอนน้องแบบหมกห่อเดียวเลย ห่อเดียวพี่น้อง ซีมกันจังซี่ล่ะ รอบบ่ละเฮาเฮ็ดแล้วเฮาบ่ได้ซีมเฮาบ่ฮู้ว่ามันคักขนาดใดแต่ว่าต้องกะ แล้วก็ให้ได้ปริมาณนะครับที่แซ่บ ตามสไตล์ตามสูตรของเฮาเองเนาะพี่น้องเนาะจังซี่ก็เป็นสูตรจ่ากวางเองนะครับเอามาฝากพี่ต้อนน้องทุกๆมื้อครับพี่น้องครับขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง ที่กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับจ่ากวางทุกๆมื้อครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ